เหนียว
ได้หมดครับ
ได้หมดเนาะ
นี่ไง
ถ้ารอป้าเนาะ
จ้าได้
ตักมาเลยข้าวต้มอะไรก็ได้แต่มาตักน้ำเนี่ย
อ่าจะใช้จ่าแล้วนะตอนนี้ เอาขาใส่ขากล้องเลย เอาใส่ขากล้องเลยนี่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 
มีมีมีขากล้องมี
เรามีผู้ชายหนึ่งเดียวนะคะ ที่จัดมายกนี้ให้ย่า
ข้าวบ่
แมนข้าวใส่กล่อง
เจ้าเจ้าพ่อพา
จ้าจ้าบอกจะเรียกมากินข้าวหรือจะเรียกมาเทข้าวอย่างนี้
เปรี้ยว
เอาใส่เลย
สามสามกระสอบนี่เทเลย
เปรี้ยวมาอุ่นเลยบอลเนี่ยนะเอาใส่เลยบอล
อ้าวเสิร์ฟเลยอุ่นเลยเทสนีเลย เราต้องอันนี้เคลียร์พื้นที่
ไข่เจียวแสนอร่อย
แล้วก็สองอันนะอันนี้ อันนี้ไว้เลือกอันนี้ก่อนเอาไว้เลือกข้าวกากออกก่อน
เรามากินไข่เจียวแสนอร่อยกันดีกว่า
ได้งานเลยนะคะ เข้าตื่นเช้ามาจ่าได้งานงานเข้า เมื่อมาเจอสว
เห็นเห็นใน
เมื่อมาเจอสวงานเข้าเลย
อาไทยบ้านว่าป้าถามหาแต่เช้าเลยเหรอ
เออ
ฮะ
จ่าตื่นหรือยังเนาะวะนะ
เออใคร
ป้าฉัน
ลุง ตื่นแล้ว
พอดีป้าพูดมาทันขับคันมันเสียงรถสตาร์ทบึ้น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 นี่
ว่าแต่หนาวมากเลยนะ
อ้าวไม่ใช่ค่ะ
อยู่อุดรยังร้อนอ่ะ
หนาวบ่ ฮะ
อุดรร้อน
ร้อนบ่แต่มานี่หนาวบ่
ใช่
อันนี้มันยังไม่หนาวเอ็ดอ้อบอกว่ามันละหนาวอีบ่อ้อ
มันเย็นดีไหม
อืมอ่ะก็แล้วก็ส่งกระสอบในเอเอนั่นแหละ
พวกนี้เลยใช่ไหม
อีอี
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอานี่เอาเอาแค่สองอันนี้
อ๋อ
อันนี้ยังเดี๋ยวค่อยเก็บเข้าอันนี้มันเป็นข้าวกากสองอันนั่นแหละ แล้วก็ซับเข้าไปไว้นั่น เพราะวันนี้เราจะเราจะนึ่งในวันงาน
อ๋อ
กินตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละตั้ง เราอันนี้เลย
อย่า
เออวันนี้เลยเอาไปที่นอกแล้วเราโค้งไปเอาพ้นเราจะเราโค้งไปเอา
ทุกอย่างที่ชอบกินเป็นแบบนี้
มันมีเก้าแม่อาซีเอามาอีก
กินให้กิน
นี่เป็นสนับสนุนจาก
ตอนนี้พอไม่ตื่นกี่โมง
สนับสนุนจาก FC นะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนข้าวสารมาจ้า
โอ้เต็มกล่องเลยเนี่ย เต็มกล่องเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งพี่จ๋ามารอเลย
เป็นข้าวกอขอหก
หืม
ไปทานข้าว
รอช็อตเนาะรอช็อตเนาะ
เดี๋ยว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 
รอช็อตลงลงเมื่อมาเจอสวนะคะ
เอาเลย
เออ
นี่ไง
เจอสวนะคะ ก็งานเข้าเลย แต่เช้า
งานเข้าเลยงานเข้าเลย
นี่มันจะเรียกกินข้าวเหรอ
ยังเบิ่งก่อนมันอันแลออก
จะ
อยากกินข้าว
เรียกมากินข้าวจะเรียกมาใช้งานก่อน อ่า โอเค
ป้า
เอาเข็นเข้าไปในที่เดิม เดี๋ยวย่าเก็บ
มันมันกับมันหนวดนะเอาบ่ย้ายอีหยัง
ได้อยู่เนาะมันมีล้อ มันมีอันนี้อยู่
ปิดฝาไหมฝา
ปิดนะคะไฟ
ฝาอยู่ไหน
ปลาอยู่โน่นย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นมันหมดมันทำบักหมดมันมีคนผัดกินเวลาเราเปิดประตูนะมันนอนนอนเนี่ยนะเกี่ยมแลนมาเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ตักตักข้าวต้มให้จ่าก่อนเดี๋ยวจ่างงไม่รู้จะตักตรงไหน
อยากจะกินข้าวต้มหรือกินข้าวสวย
ต้มก็ได้ครับ
กินข้าวธรรมดาบ่
ต้ม
ข้าวธรรมดา
แล้วก็ตักแบบนี้
นึ่งข้าวก็สุกแล้วนะ
แบบนี้
ข้าวก็สุก
เมื่อคืนก็ใส่อันหนึ่งปลาได้กับลุงพันธุ์นะ
เมื่อคืนนี่บ่
หนึ่งปลา
อ๋อ
เออ
ประมาณห้าทุ่ม <laughs> กินหนึ่งปลาห้าทุ่ม
เดี๋ยวทำให้เสื่อมได้
ให้อยู่เป็นเพื่อนในช่างไฟไง
อ่าทางไฟเขาอยู่แจ้งเลยเหรอ
ครับ
บ้า
กระโต๊ะมานะ
เอาติดต้นสุดท้ายประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนอะ
เหรอ
ต้นปาล์มอะ
ในสวนใช่ไหม
ช่วงมาเลย
อ๋อ สูตรนี้เหรอ
ตัวนั้นนะ
นี่ลุง
ปกติเห็นเขาต้มข้าวรวมเลย
ลุงก็บอกว่าต้มข้าวรวมมันเละ
ไก่อยู่บ่
อ๋อ
เอาแบบนี้เอา
เอา
ฮะ
ข้าวต้ม
เอาอยู่บ่ไก่นี่
เขาเรียกข้าวต้มแห้ง
เอา
ถ้าจากก็
อืม
ไม่เอาแล้วแต่ไม่เอา
กินเปรี้ยวจากก็มาเติมตรงนี้
ครับเดี๋ยวผมปรุงครับ ขอบคุณครับผม
อย่างนี้อย่างนี้เอากินได้เลยนี่แหละ
โอ้
ป้าที่บ้านบอกว่าอะใครเอาก่อนได้เยอะ
แต่กลับก่อนได้กินหมู
ตักให้จ้ะ
เอาก่อนได้ก่อนซ้ายที่หลังได้แต่ข้าว
เดี๋ยวเดินทาง เดี๋ยวเดินทาง
ใช่ ว่ายังไงเนาะนี่
ยังกินน้อยเถอะ
อะไรเพื่อน ไปเอานั่นมาโน่นโน่นไปบ้านป้าอ้วนเลย จ้าจ้าบ้านป้าอ้วนเดี๋ยวค่อยตามไป
เอาเข้าหลายคนมั้ง
อร่อยนัวดีว่ะ
ดอกไม้เตียวเลยดิกระดับมันโต
ตั้งหัวข้อวันนี้เลยได้บัดนี้
แอน
ฮะ
จะพาเขียนป้า
แอนมินแอน
ไอ้คนนั้นคนนั้นจะ
แอน
นี่นี่
ตั้งข้อ
ก็ตั้งดีนะ
แอนไม่ได้ทำคลิปตั้งนานฮะ
นี่นี่แอนนี่ นี่ค่อยเดี๋ยวเอ็ดกินอยู่เดะโคนะเอ็ดมินพอ
แอน คอนเทนต์คอนเทนต์ได้อยู่แอน
ขายเอ็ดมิน กับจ่าเอ็มก็เอาแอดมินก็แล้วก็จ่าเอ็มงานเข้าจ่าน่ะนะเมื่อเจอสวงานเข้า จะว่านั่นนี่มาว่านั่นเลยเนาะตังไม่เป็นบ่นี่ละคืออยู่ฮะแต่ละตังไปเบื่อ
อาชิกำลังคิดหัวข้ออยู่นะฮะ
คิดหัวข้อจนหม้อไหม้
ไม่แล้ว
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
หม้อไหม้แล้วเอาบอกแหน่บอกเลยจะไปแล้วลุงแล้วไป
เอาเลย น่าไง
เดี๋ยว
แล้วนะ
คิดหัวข้อจะหม้อไหมไงหรือยังไง
หรือวะ
เพิ่งนะ
แอดมิน
เอาตัวนั้นนะ
นี่นี่ใส่ข้าวเธอใส่ข้าว
แอดมินเข้าครัว
ย่อ
แล้วก็เอาแค่นั้นแหละ แล้วก็พอเหลือวะ
นี่ไงไม่จ่ามาสมทบอ่ะว่าไง
แอดมินเข้าครัว
จ่าเอ็มเจองานหนัก
จ่าเอ็มเจองานหนัก
อ่า
แต่เช้า
ปังปังเออแต่เช้า
แต่เช้า
ใคร
แถวปาน
จิโกตื่นยัง
ไปละ
ใช่ไหมนี่ใช่จิโกไหม
ไปแล้วใช่
ใช่เหรอ เหมือนผู้หญิงนะ
ฮัลโหล
โจโกโก
ฮะ
แม่นจิโก
อัน
มีท้องมีหน้าอกจิโกเหรอ
มักนิกมันรุดอีหน่อยเอาอีแท้
อืมจิโกมาแล้วข้าวต้มก่อนเดินทางเติมพลัง ห้องน้ำเขาทำวันนี้ไหม
ประมาณวันนี้
รถตจอดตรงนั้นได้ไหมหรือต้องถอยออก ในช่องเลยอะ <laughs> ถอยออกเดียวนะแล้วมาจอดข้างรถตู้ลงเนี่ยอย่าไปสกลไปทั้งวันเนี่ยอืมสุดยอด